ขณะนี้กำลังฟังนะคะ ทุกคนมีจิต และจิตอยู่ที่ไหนในเมื่อจิตเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งมีตั้งแต่เกิดจนตายในขณะนี้ก็ต้องมีจิตด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้เดี๋ยวนี้จิตอยู่ที่ไหน จิตกำลังเห็นไม่ใช่เราเห็นจิตกำลังได้ยินไม่ใช่เราได้ยินจิตกำลังคิดนึกไม่ใช่เราคิดนึก และสภาพของธรรมะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะต้องอาศัยกันและกันเกิดจะเกิดขึ้นตามลำพังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจได้เลยนะคะคำว่าธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นสภาพรู้ ได้แก่จิตและเจตสิกซึ่งเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันและรูปธรรมซึ่งไม่ใช่สภาพรู้ ซึ่งก็มีจริงนะคะด้วยเหตุนี้ตลอด สี่สิบห้า พรรษาทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริง ตอนนี้ก็มีคำเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าจิตเนี่ยหลากหลาย ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่ได้มีจิตประเภทเดียว แต่มีจิตหลายประเภททั้งๆที่จิตแต่ละขณะเนี่ยก็เพียงมีปัจจัยเกิดขึ้นทำกิจการงานคือรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ดับไป จะไม่มีจิตซึ่งเกิดแล้วไม่รู้อะไรเพราะจิตเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้เพราะฉะนั้นธรรมะต้องตรงไม่เปลี่ยนนะคะเมื่อมีความเข้าใจธรรมะก็จะเข้าใจพระปัญญาที่ทรงตรัสรู้ว่าเมื่อตรัสรู้ความจริงซึ่งเปลี่ยนไม่ได้ก็ทรงแสดงความจริงของธรรมะนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อมีจิตมากมายนะคะต่างคนที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ย มีจิตต่างๆกันไปรู้ไหมคะว่าเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหนมีเพื่อนฝูงมีสมบัติมากน้อยเท่าไหร่รู้ไหมคะ ไม่รู้เลยเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์รู้ไหมคะขณะที่หลับสนิทก็ไม่รู้นะคะเพราะไม่ใช่วิถีจิตเพราะฉะนั้นวิถีจิตหมายความถึงจิตใดๆทั้งหมดที่ต้องอาศัยตาเกิดขึ้นแล้วกำลังเห็นขณะนี้ อาศัยหูเกิดขึ้นกำลังได้ยินเสียงอาศัยกลิ่นเกิดขึ้นรู้กลิ่นอาศัยลิ้นเกิดขึ้นลิ้มรส อาศัยกายขณะนี้นะคะเกิดขึ้นรู้ว่าสิ่งที่กำลังกระทบเนี่ยค่ะเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวหรือแม้ว่าไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายแต่คิดนึกขณะนั้นเป็นวิถีจิต เพราะว่าถ้าเป็นจิตที่ไม่ใช่วิถีจิตนะคะ จะไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและไม่คิดนึกด้วยนี่คือความต่างกัน
ในขณะที่นอนหลับแล้วก็มีการฝันเกิดขึ้นเนี่ย ฝันเนี่ยเป็นวิถีจิตไม่ใช่ภวังคจิต ทีนี้ว่าในการฝันนั้นก็ฝันจะเกิดจากความจำนะฮะ เรื่องเหล่านี้ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้กล่าวย้ำให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ
ขณะนี้ทุกคนกำลังคิดหรือเปล่าคะเอาด้วย
อยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ว่า เรื่องของจิตเนี่ย เพื่อให้เกิดความมั่นคงว่าเป็นธรรมะเนี่ยครับ ขอให้ท่านอาจารย์ได้ช่วยกรุณาให้ความกระจ่าง ด้วยครับผม
ธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงนะคะแม้ว่าจะไม่เรียกชื่อเพราะฉะนั้น ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงค่ะแม้ว่าจะไม่เรียกชื่อเลย ขณะนี้ทุกคนมีจิตแต่ต้องบอกต้องใช้คำนี้เพื่อให้รู้ว่าหมายความถึงอะไร เพราะฉะนั้นจิตแม้ว่ามีนะคะแต่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และก็ไม่เคยรู้ความจริงว่าจิตเป็นสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วทำหน้าที่ของจิตนั้นๆที่เกิดแล้วก็ดับไป ก็เลยไม่รู้ความจริงนะคะก็ยึดถือจิตทุกๆขณะในขณะนี้ค่ะตั้งแต่เกิดจนตายว่าเป็นเราเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าเราเกิด แต่ความจริงถ้าไม่มีธาตุหรือธรรมะซึ่งเป็นสภาพรู้นะคะซึ่งต่างกับสิ่งที่ไม่รู้อะไรเลยเกิดขณะนั้นก็จะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าคนหรือสัตว์เลย เพราะฉะนั้นในขณะนี้นะคะเห็นมี ไม่เคยรู้ว่าเป็นจิตไม่ใช่เราก็จะต้องมีการฟังให้มีความเข้าใจนะคะว่าที่เคยเป็นเรามานานแสนนานเนี่ยสภาพจริงๆก็คือว่าเป็นธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งต่างกับธรรมะอื่นๆอีกหลายอย่าง เพราะว่าจิตเนี่ยค่ะเป็นธรรมะแต่ว่าเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้นะคะกำลังเห็น ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ลักษณะของจิต เป็นสภาพซึ่งเกิดดับแม้แต่เพียงเริ่มที่จะฟังให้เข้าใจว่าขณะนี้ที่เห็นเนี่ยเคยเป็นเราเห็นแต่ความจริงก็คือเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับไป พอที่จะคล้อยตามได้ไหมคะ ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะเป็นเรื่องสิ่งที่มีจริงแต่ว่ากว่าจะค่อยๆเข้าใจลักษณะที่มีจริงๆในสภาพที่เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เราเนี่ยค่ะต้องอาศัยการไม่ลืม ฟังแล้วไม่ลืมขณะนี้กำลังฟังนะคะ ทุกคนมีจิต และจิตอยู่ที่ไหนในเมื่อจิตเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งมีตั้งแต่เกิดจนตายในขณะนี้ก็ต้องมีจิตด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้เดี๋ยวนี้จิตอยู่ที่ไหน จิตกำลังเห็นไม่ใช่เราเห็นจิตกำลังได้ยินไม่ใช่เราได้ยินจิตกำลังคิดนึกไม่ใช่เราคิดนึก และสภาพของธรรมะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็จะต้องอาศัยกันและกันเกิดจะเกิดขึ้นตามลำพังไม่ได้เลย แม้ว่าจิตเป็นนามธรรมนะคะเป็นสภาพที่กำลังเห็นขณะนี้ก็ต้องมีเจตสิก นามธรรมอีกประเภทหนึ่งซึ่งเกิดกับจิตและก็ดับพร้อมจิตเกิดร่วมด้วยซึ่งยากที่จะรู้ได้นะคะว่าขณะนี้ทั้งจิตและเจตสิกกำลังเกิดดับ นี่คือการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการฟังเพื่อให้เรารู้จักความจริงเรามีความเข้าใจในสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้หรือเปล่า มีการได้ยินได้ฟังการไตร่ตรองและค่อยๆเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะคะไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่จำเป็นต้องใช้คำนี้เพื่อแสดงให้รู้ว่ามีสิ่งที่มีจริงๆและสิ่งที่มีจริงๆนั้นก็ ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงนะคะเพียงอาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นและดับไป นี่คือการฟังธรรมะค่ะ จนกว่าจะขณะนี้นะคะเริ่มรู้ว่าไม่ใช่เราแต่จิตกำลังเห็นไม่ใช่เราเมื่อจิตเกิดขึ้นได้ยินเพราะไม่รู้จึงคิดว่าเป็นเราได้ยินแต่ความจริงถ้าไม่มีจิตซึ่งเป็นธาตุที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการสามารถได้ยินเสียงเกิดขึ้นนะคะเสียงก็ปรากฏไม่ได้เลย มีใครมองเห็นเสียงไหมคะ ไม่มีและเสียงมีไหมคะ มีและทำไมบอกว่าเสียงมีเพราะจิตเกิดขึ้นได้ยินเสียงจึงสามารถที่จะยืนยันได้นะคะธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงเมื่อไหร่เมื่อเกิดขึ้น ขณะที่กำลังคิดนึกมีได้ยินไหมคะ กำลังคิดนึกไม่มีได้ยิน แต่เมื่อเสียงปรากฏไม่มีคิดนึกแต่มีจิตที่กำลังได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นจากการฟังนะคะขณะนี้เป็นสภาพธรรมะทั้งหมด ไม่มีเราเลยแต่ว่าเป็นสภาพธรรมะที่เมื่อเกิดขึ้นนะคะแล้วความไม่รู้ก็ยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นเรา ก่อนฟังเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องธรรมะ เมื่อกี้นี้มีเราใช่ไหมคะ กำลังฟัง เป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงแต่ก็ยังเป็นเรา จนกว่าปัญญาที่สามารถประจักษ์แจ้ง สภาพธรรมะที่เกิดจริงๆแล้วก็ดับจริงๆเมื่อไหร่จึงจะค่อยๆคลายแล้วก็ไถ่ถอนการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนได้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเมื่อเข้าใจ ย่อมเห็นความต่างกันของผู้รู้กับผู้ไม่รู้ โดยเฉพาะนะคะปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประจักษ์ความจริงอย่างไรก็ทรงแสดงความจริงตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น ไม่ได้แสดงว่าพระองค์เป็นใหญ่สามารถที่จะสร้างอะไรขึ้นมาได้สามารถที่จะให้สภาพธรรมะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่เมื่อความจริงเป็นอย่างไรนะคะก็แสดงความจริงนั้นๆให้คนที่ฟังเนี่ยค่ะไตร่ตรองพิจารณาและเริ่มเข้าใจถูกต้อง
ผมก็อยากจะกราบเรียนว่าการที่พระองค์ทรงแสดงเรื่องวิถีจิตหรือว่าที่ไม่ใช่วิถีจิตเนี่ย ท่านมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้สาวกเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องจิตมากขึ้น มันไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนแต่เป็นจิตที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยนะครับอันนี้จะกราบเรียนท่านอาจารย์ครับ
ตอนนี้ทุกคนก็ยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่าจิตมีจริง มีใครบ้างคะขาดจิต ไม่มีจิตชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้มีจิต และถ้าเข้าใจจิตมากขึ้นจะทำให้ค่อยๆคคลายการยึดถือจิตว่าเป็นเรา ด้วยเหตุนี้พระธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยค่ะเป็นความละเอียดของสภาพธรรมะนะคะ ตั้งแต่เริ่มตรัสรู้และทรงแสดงธรรมะจนใกล้ที่จะปรินิพพาน ก็เป็นการอนุเคราะห์ให้สัตว์โลกนะคะได้เข้าใจสภาพธรรมะ จนกระทั่งสามารถที่จะรู้ความจริงได้ เพราะฉะนั้นใน สี่สิบห้า พรรษาถ้าไม่ทรงแสดงเรื่องจิตให้ละเอียดยิ่งขึ้น ไม่แสดงเรื่องธรรมะที่มีจริงให้ละเอียดยิ่งขึ้นแล้วจะแสดงอะไร เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจได้เลยนะคะคำว่าธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นสภาพรู้ ได้แก่จิตและเจตสิกซึ่งเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันและรูปธรรมซึ่งไม่ใช่สภาพรู้ ซึ่งก็มีจริงนะคะด้วยเหตุนี้ตลอด สี่สิบห้า พรรษาทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะที่มีจริง ตอนนี้ก็มีคำเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าจิตเนี่ยหลากหลาย ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่ได้มีจิตประเภทเดียวแต่มีจิตหลายประเภททั้งๆที่จิตแต่ละขณะเนี่ยก็เพียงมีปัจจัยเกิดขึ้นทำกิจการงานคือรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ดับไป จะไม่มีจิตซึ่งเกิดแล้วไม่รู้อะไรเพราะจิตเป็นสภาพรู้เป็นธาตุรู้เพราะฉะนั้นธรรมะต้องตรงไม่เปลี่ยนนะคะเมื่อมีความเข้าใจธรรมะก็จะเข้าใจพระปัญญาที่ทรงตรัสรู้ว่าเมื่อตรัสรู้ความจริงซึ่งเปลี่ยนไม่ได้ก็ทรงแสดงความจริงของธรรมะนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เมื่อมีจิตมากมายนะคะต่างคนที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ย มีจิตต่างๆกันไปคิดนึกต่างๆกันไปนะคะตามการสะสมเมื่อได้รู้ความจริงของจิตอย่างละเอียดขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้ค่อยๆเข้าใจลักษณะของจิตซึ่งขณะนี้ไม่มีเราแต่เป็นจิต ที่กำลังเกิดดับสืบต่อกำลังเห็นกำลังได้ยินเป็นต้นนะคะ คำใหม่ที่ได้ยินวันนี้นะคะก็มีวิถีจิต กับจิตที่ไม่ใช่วิถี นี่เป็นการแสดงความหลากหลายแล้วนะคะว่าจิตจะเหมือนกันไม่ได้ จิตที่เป็นวิถีจิตต่างกับจิตที่ไม่เป็นวิถีจิตหรือจิตที่ไม่ใช่วิถีจิต เพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไร ขณะที่นอนหลับสนิทมีไหมคะ
ครับ
ค่ะขณะที่นอนหลับสนิทนะคะเห็นอะไรได้ยินอะไรคิดนึกอะไรเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรปรากฏเลย ทั้งๆที่มีจิตและมีเจตสิกซึ่งเกิดขึ้นนะคะทำกิจแม้ว่าจิตเกิดขึ้นและดับไป แต่กรรมก็ทำให้จิตประเภทเดียวกันนั่นแหละนะคะ เกิดอีกดับอีกสืบต่อระหว่างที่หลับสนิท เป็นการดำรงภพชาติความเป็นบุคคลที่กรรมทำให้เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิสนธิคือจิตขณะแรกที่เกิด เป็นผลของกรรม และแต่ว่าจะเป็น สัตว์ประเภทไหนก็ตามแต่นะคะ ถ้าเกิดในสวรรค์ ขณะแรกที่จิตเกิดเนี่ยจะรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
ค่ะ นี่คือการเข้าใจธรรมะต้องเข้าใจจริงๆนะคะ เวลาที่พูดถึงจิตที่ไม่ใช่วิถีจิต หมายความว่าจิตนั้นเกิดดับสืบต่อนะคะ หลังจากปฏิสนธิแล้วก็เป็นจิตประเภทเดียวกัน เกิดดับสืบต่อดำรงภพชาติจนกว่าจะเห็น ขณะเห็นเหมือนกับขณะหลับไหมคะ ไม่เหมือนเพราะมีสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้เลยนะคะ
ไม่ไม่เหมือนครับ
เพราะฉะนั้นขณะที่หลับไม่ใช่วิถีจิต แต่ขณะที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็นวิถีจิต คือความต่างกันของจิตที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์ที่ต่างกัน ขณะนอนหลับสนิทนะคะ รู้ไหมคะว่าเป็นใคร ชื่ออะไร อยู่ที่ไหน มีเพื่อนฝูง มีสมบัติมากน้อยเท่าไหร่ รู้ไหมคะ ไม่รู้เลย เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์รู้ไหมคะ ขณะที่หลับสนิทก็ไม่รู้นะคะ เพราะไม่ใช่วิถีจิต เพราะฉะนั้นวิถีจิตหมายความถึงจิตใดๆทั้งหมดที่ต้องอาศัยตาเกิดขึ้นแล้วกำลังเห็นขณะนี้ อาศัยหูเกิดขึ้นกำลังได้ยินเสียง อาศัยกลิ่นเกิดขึ้นรู้กลิ่น อาศัยลิ้นเกิดขึ้นลิ้มรส อาศัยกายขณะนี้นะคะเกิดขึ้นรู้ว่าสิ่งที่กำลังกระทบเนี่ยค่ะเย็นหรือร้อน อ่อนหรือแข็ง ตึงหรือไหว หรือแม้ว่าไม่ได้อาศัยตาหูจมูกลิ้นกาย แต่คิดนึกขณะนั้นเป็นวิถีจิต เพราะว่าถ้าเป็นจิตที่ไม่ใช่วิถีจิตนะคะ จะไม่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และไม่คิดนึกด้วย นี่คือความต่างกัน
ในขณะที่นอนหลับแล้วก็มีการฝันเกิดขึ้นเนี่ย ฝันเนี่ยเป็นวิถีจิตไม่ใช่ภวังคจิต ทีนี้ว่าในการฝันนั้นก็ฝันจะเกิดจากความจำนะฮะ เรื่องเหล่านี้ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้กล่าวย้ำให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ
ขณะนี้ทุกคนกำลังคิดหรือเปล่าคะ
มีสลับกันครับ
ค่ะสลับกับอะไรคะ
ครับ กับการเห็นการได้ยินการรู้กลิ่น
ค่ะแสดงว่าสิ่งที่ปรากฏทางตากับจิตเห็น
การกระทบสัมผัส
ขณะนั้นเป็นหนึ่งขณะซึ่งไม่ได้คิดอะไร เพราะกำลังเห็น นี่คือความละเอียดของธรรมะนะคะ ที่จะรู้ความละเอียดของจิต ว่าจิตเกิดดับเร็วมาก แต่ว่าแม้จะเกิดดับสืบต่อเร็ว แต่กิจการงานและลักษณะของจิตแต่ละประเภทก็ต่างๆกันไป เช่นในขณะที่เห็นนะคะ ถ้าเพียงเห็นเฉยๆนะคะ จะรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร
ไม่ทราบครับ
ค่ะ ความจริงตอบอย่างนี้เพราะได้ยินได้ฟังนะคะ แต่ความเร็วของธรรมะที่แสดงให้เห็นว่าเพียงเห็นเนี่ยไม่สามารถจะรู้อะไรได้ เพราะเหตุว่าทุกอย่างเนี่ยค่ะมีอายุที่สั้นมาก สิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมเหมือนกับยั่งยืนนะคะ อย่างเห็นโต๊ะก็มีโต๊ะตลอดเวลา เห็นดอกไม้ก็เหมือนมีดอกไม้ตลอดเวลา เพราะไม่ได้เข้าใจการเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วของจิต ซึ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนเที่ยง นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะจะรู้ได้ว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ข้ามไปเหมือนรู้แล้วไม่ได้ อนิจจังไม่ได้หมายความว่าเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย แล้วก็เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขนะคะ เดี๋ยวดีใจเดี๋ยว เสียใจไม่ใช่เพียงเท่านั้นค่ะ แต่คำว่าอนิจจังหมายความถึงขณะนี้เอง สิ่งใดก็ตามที่ปรากฏเพราะเกิดแล้วดับ อย่างเร็วมาก พอที่จะเห็นความรวดเร็วของการเกิดดับนะคะว่าเหมือนมายากลที่ทำให้เข้าใจว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเหมือนเที่ยงแล้วก็ไม่ดับเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นนะคะต้องทราบว่าหนึ่งขณะที่เห็นจริงๆ และจริงๆแล้วเนี่ยค่ะไม่มีใครสามารถที่จะ เข้าถึงความรวดเร็วของการเกิดดับ ถ้าไม่ค่อยๆฟังให้เข้าใจ เพราะว่ารูปที่กำลังปรากฏทางตานะคะ เหมือนเป็นคนกำลังเคลื่อนไหว สิ่งของต่างๆ พัดลมกำลังหมุน จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เป็นเพียงธาตุชนิดหนึ่ง มีจริงๆเพราะปรากฏ แต่ไม่รู้ความจริงว่าปรากฏเมื่อกระทบกับรูปที่สามารถกระทบนะคะ เป็นจักขุปสาทรูป อยู่ตรงกลางตา มีตาไหมคะขณะนี้ เป็นรูปนะคะ เกิดดับเพราะกรรมเป็นปัจจัย เนี่ยค่ะ คือค่อยๆเข้าใจสิ่งที่มีนะคะ ที่กำลังมีในขณะนี้ให้ละเอียดขึ้นว่าต้องมีจักขุปสาทรูป ซึ่งเป็นรูปซึ่งเกิดจากกรรม แล้วก็กระทบกับธาตุที่สามารถจะกระทบกับจักขุปสาทะแล้วปรากฏขณะนี้ แต่ต้องแล้วแต่ว่ากรรม เป็นปัจจัยให้จิตเห็นเกิดหรือไม่เกิด เพราะว่าการที่รูปที่ปรากฏกระทบตาเนี่ยนะคะ แล้วจิตจะเห็นเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อรูปนั้นเป็นรูปที่น่าพอใจ กุศลกรรมที่ได้กระทำแล้วจึงเป็นปัจจัยให้จิตเห็นสิ่งที่น่าพอใจนั้นได้ แม้ว่าสิ่งที่น่าพอใจเนี่ยมีอายุที่สั้นมากนะคะ น้อยมาก แต่เมื่อเป็น กุศลกรรมก็สามารถที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดจิตเห็นสิ่งที่น่าพอใจ เป็นผลของกุศลกรรม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินคำว่ากรรมและผลของกรรมเนี่ย ไปหาที่อื่นเนี่ยหาไม่ได้เลยนะคะ นอกจากในชีวิตประจำวันจริงๆ ในขณะที่เห็น เห็นสิ่งที่น่าพอใจเมื่อไหร่เป็นผลของกุศลกรรมเมื่อนั้นเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจเมื่อไหร่เป็นจิตที่เป็นวิบากคือเป็นผลของอกุศลกรรมเมื่อนั้นทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย โดยนัยยะเดียวกัน ใครทำได้ ใครบันดาลได้ เป็นธรรมะนะคะการที่จะเข้าใจธรรมะก็คือเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีเราแต่ว่ามีสิ่งที่มีจริงๆแม้ว่าจะไม่เรียกชื่อสิ่งนั้นก็มีเช่นเห็น มีใครต้องเรียกหรือเปล่าคะขณะนี้ เห็นเกิดแล้วค่ะทำหน้าที่เห็นแล้วต้องไปเรียกว่าเห็นไหม ต้องไปใช้ภาษาบาลีว่าจักขุวิญญาณไหม แต่ที่ใช้เพื่อให้เข้าใจ ด้วยเหตุนี้แต่ละคำนะคะไม่ใช่ผ่านเลยไปโดย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าย้อนถามว่าวิถีจิตคืออะไร ไม่ลืมใช่ไหมคะ
ไม่ลืมนะครับ ตอนนี้ยังติดอยู่นิดอาจารย์ยังไม่ได้อธิบายละเอียดเรื่องของความฝันเนี่ยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถามว่า ขณะนี้คิดหรือเปล่า
การคิดเนี่ยเกิดขึ้นสลับจากการเห็นการได้ยินครับผม
ค่ะ แสดงว่าต้องมีเห็น
ครับผม
นะคะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะคิดเร็วมากพอเห็นก็รู้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นอะไรเหมือนกับไม่ต้องคิดแต่ความจริงถ้าแยกขณะจิตนะคะขณะเห็นไม่ใช่ขณะที่จำแล้วรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร
ก็
เวลาที่กลับไปบ้านแล้วนะคะ นึกถึงที่นี่ได้ไหมคะ เพราะเคยเห็น
ได้ครับ
แสดงว่าแม้ว่าขณะที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสิ่งที่ปรากฏขณะนี้ไม่ได้ตามไปปรากฏเลย แต่ความจำ สิ่งที่เคยเห็นทำให้เวลาที่คิดถึงสิ่งนั้นก็เหมือนเห็น นี่คือฝันค่ะ คือความคิดนึกถึงสิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอย่างเร็วมากและก็ยังจำเป็นเรื่องราวต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะปรากฏได้เนี่ยให้ทราบว่าทุกชาติจะมีการปรากฏได้ก็ต่อเมื่อมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตก็มีการเห็นมีการได้ยินมีการได้กลิ่นมีการลิ้มรสมีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสและมีการคิดนึกเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะคิดว่าฝันก็คือไม่ใช่เห็นไม่ใช่ได้ยินขณะฝันไม่ได้เห็นอะไรเลยจริงๆไม่ได้ยินอะไรด้วยแต่เป็นการจำเรื่องราวแล้วก็คิดนึกนะคะโดยที่ใครก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าต่อไปขณะนี้จะคิดอะไรฉันใดคืนนี้จะรู้ไหมคะว่าจะฝันเห็นอะไร ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนี่คือธรรมะแต่ฝันก็คือสภาพที่จำสิ่งที่เคยพบเห็นนะคะรวมกับความรู้สึกทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะในชาตินี้แต่ยังสืบทอดมาจนกระทั่งบางคนอาจจะฝันเห็นสิ่งแปลกๆบอกว่าชาตินี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะแต่ไม่ว่าจะเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่แปลกไม่เคยเห็นชาตินี้แต่ชาตินี้ก็เห็นสิ่งที่ปรากฏและคิดนึก
ไม่ไม่ทราบครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกนะคะ ระหว่างเห็นกับคิดนึก เดี๋ยวนี้กำลังฝันหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ฝันครับตอนนี้
กำลังคิดหรือเปล่า คิด
ก็สลับกันครับคิดกันไป
เห็นไหมคะขณะนี้ไม่ได้ฝันแต่คิด ขณะนี้เห็นแล้วก็คิด ซึ่งในฝันคิดแต่ไม่เห็น นี่คือการเริ่มที่จะเข้าใจธรรมะ ค่อยๆเข้าใจในความเป็นอนัตตาค่ะ